พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงบ่ายค่ะ
บริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนบ่ายวันนี้ถึงตอนบ่ายวันพรุ่งนี้ มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าบริเวณภาคอีสานตอนล่างในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มกราคม หกเก้า อากาศเย็นกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มกราคม หกเก้า อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง และระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรง ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน